ก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะสำหรับสถานการณ์ที่ที่หญิงมีโอกาสได้ลงพื้นที่ ก็อยากจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่วันที่เก้าเนาะถ้าถ้าสมมติว่าทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็จะเริ่มติดตามเรื่องระดับน้ำละอ่าวันที่เก้าเนี่ยระดับน้ำก็จะเพิ่มขึ้นประมาณช่วงบ่าย มันจะทะลักทะลักเข้ามานะประมาณช่วงบ่ายๆแล้วก็ประกอบกับพายุ ผลกระทบของพายุยางิ นะคะที่แบบทำให้น้ำมันเติมแล้วก็ไหลเชี่ยวมากขึ้นเป็นน้ำป่าที่ไหลค่อนข้างแรงมากนะคะ ก็ในมุมของหญิงเนี่ยก็ติดตามสถานการณ์ตั้งแต่วันที่เก้านะคะว่า เริ่มเห็น น้ำเริ่มท่วมแล้วทีนี้ ปกติอะที่แม่สายอะค่ะก็ มันจะท่วมอยู่ปกติอยู่แล้ว ในทุกๆปีซึ่งปีเนี้ยเป็นครั้งที่เก้าแล้วที่ท่วมแบบนี้นะแต่เป็นครั้งที่เก้าที่แบบหนักสุดๆแล้วก็คิดว่าคนในพื้นที่ก็น่าจะประเมินแล้วว่าเดี๋ยวท่วมแป๊บนึงเดี๋ยวมันคงจะลดอะไรเงี้ยค่ะแต่ครั้งนี้มันวิกฤตมากๆนะคะก็พอวันที่เก้าปุ๊บระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆเลยจนวันที่สิบนะ มันก็ไม่ลดค่ะ ก็เลยนัดนัดประชุมงานกับในทีมงานนะว่าเราจะเราเราจะจัดการเราจะลงพื้นที่หรือจะทำยังไงดีนะวันที่สิบก็เลยลงพื้นที่กันไปดูสถานการณ์ว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะ ตอนวันที่สิบที่หญิงลงพื้นที่ไปเนี่ยหญิงก็ไปเจอกับ ทีมกู้ภัยเอกชนที่เป็นของเชียงรายก่อนที่มาจากเชียงรายนะคะก็เล่าสถานการณ์หน้างานอะไรต่างๆให้เราฟังตามคลิปวิดีโอเลยที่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 ถูกตัดต่อแล้วก็ แชร์ออกไปเยอะๆนะคะก็มีโอกาสได้รับฟังจากคนที่ปฏิบัติหน้างาน นะแต่ว่ารายละเอียด นอกเหนือจากคลิปที่ตัดต่อนะมันมีอีกนะซึ่งไม่ได้ถูกตัดออกไปเอออยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าพอเราไปปุ๊บเนี่ยเราก็ไปรับฟังจากพื้นที่นี้ในมุมของกู้ภัยเสร็จแล้วหญิงก็ไปในที่เทศบาลตำบลแม่สายพร้อมกับ วันนั้นเนี่ยเราไม่รู้สถานการณ์เป็นยังไงแล้วประเมินสถานการณ์ยังไม่ถูกก็เอาน้ำเอาสิ่งของเนี่ยไปมอบให้เพื่ออย่างน้อยเนี่ย มันคิดว่าน่าจะสามารถเอาไปช่วยผู้ประสบภัยได้ในเวลานั้นเนาะแต่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเวลานั้นเนี่ย ทุกทุกที่ที่เราไปเนี่ยก็เป็น feedback กลับมาว่า ตอนนี้อาหารพร้อมมีคนบริจาคเยอะมากแต่ว่าไม่สามารถที่ส่งให้กับผู้ประสบภัยได้น้ำมันไหลเชี่ยวมากเข้าพื้นที่ไม่ได้ ก็เลยลองประสานงาน กับทางปภ.ก่อนว่าตอนนี้แนวทางในการจัดจัดการกับสถานการณ์ตัวนี้คือทำยังไงหญิงก็โทรศัพท์ไปเลยเนาะเพื่อเพื่อเป็นความเร่งด่วนทางปภ.เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ก็คือมี หน่วยงานมาประจำอยู่ในพื้นที่แล้วนะแต่ว่า ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เพราะน้ำมันเชี่ยว ตั้งแต่วันที่เก้าเนี่ยน้ำมันเริ่มสูงขึ้นเนาะเขาก็มีการตัดไฟหญิงก็คิดว่าถ้าถ้าตามปกติอะโทรศัพท์เราอะ คือหนึ่งวันสองวันเนี่ยแบตมันก็เริ่มเริ่มเริ่มลดลงแล้วเนาะแล้วเขาจะชาร์จแบตยังไงเราก็คิดแล้ววิกฤตตอนนั้นคือว่า ผู้ประสบภัยแบตจะต้องลดน้อยลงแน่ๆไม่มีไฟฟ้า และที่แน่ๆคือไม่ได้กินข้าวกันมาละตั้งแต่วันที่เก้ามานะก็หลายวันหลายมื้อละแล้วก็มีการแจ้งมีการแบบเรียกเรียกให้ไปช่วยเหลือในตอนนั้นเราก็รู้สึกมีความกังวลกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นแล้วว่า เอาแล้วอย่างนี้เราจะช่วยเหลือคนให้ออกมาได้ยังไงวินาทีนั้นคือคิดอย่างเดียวว่าคือต้องมีการช่วยคนออกมาให้ได้ก่อนนะเพราะว่าดูประเมินน้ำแล้วเนี่ยไม่น่าจะลดลงค่ะเพราะฝนมันตกตลอดและไหลแรงด้วยนะคะก็ถึงมีข่าวที่ลุงเขียงหมูที่เกาะเต็นท์น่ะอันนั้นแหละคือคืนวันที่สิบในตอนนั้นนะคะยังไม่มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะคะ ซึ่งจริงๆน้ำเนี่ยมันมันมันเพิ่มระดับสูงตั้งแต่วันที่เก้าแล้ว วันที่สิบช่วงช่วงเย็นๆเนี่ยหญิงลงพื้นที่ปุ๊บถึงไปสู่โพสต์ที่หญิงโพสต์อะค่ะว่าคนพร้อมแล้วแล้วก็ อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วแต่ขาดการบัญชาการ แล้วถามว่าจะสั่งการกี่โมง คือโพสต์เนี้ยหญิงมีความตั้งใจว่า คือณวินาทีนั้นเนี่ย คนน่ะติดอยู่ ติดอยู่ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้อย่างที่แรกๆคือว่าไม่มีอาหารกินละไม่มีน้ำดื่มละนะระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าบ้านชั้นเดียวน่ะคือถึงหลังคาแล้ว และบ้านสองชั้นก็ มิดชั้นที่หนึ่งไปแล้วอันนี้คือวิกฤตตรงนั้นนะคะที่หญิงจะเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วแบตก็เริ่มหมด มืดก็จะเริ่มมืดแล้ว และที่ทุกคนลุ้นๆกันที่เราเห็นนะคือเคสของลุงเขียงหมูแต่มันมีอีกหลายเคสนะคะที่เกิดในในในหน้างานเนี่ยสิ่งที่หญิงตั้งสิ่งที่หญิงโพสต์คือหญิงเรียกร้องให้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพราะว่าณวินาทีนั้นนะคะ คือหลายหน่วยงานนะพร้อมพร้อมเข้ามาช่วยเหลือพร้อมเข้ามามากๆแต่มันไม่มีใครเป็นคนมอนิเตอร์ ซึ่งสิ่งที่หญิงเรียกร้องคือว่ามันต้องมีการมอนิเตอร์ และคนที่มีอำนาจในการมอนิเตอร์ตรงนี้เนี่ยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นั่นคือผู้ว่าราชการจังหวัด นะคะว่าจะต้องจัดการให้ ต้องใช้หน่วยไหนเข้ามาหรือว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเอามาคุยกันกับท้องถิ่น อันนี้คือยังไม่มีแม้กระทั่งจนถึงวันที่สิบละตอนกลางคืนหญิงก็มีความกังวลว่าแล้วคืนนี้เขาจะผ่านกันไปยังไงได้ผู้ประสบภัยที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาจะผ่านกันไปยังไงหญิงก็เลยโพสต์ข้อความนี้ขึ้นไปด้วยความรู้สึกว่าวินาทีนั้นนะมันต้องมีการช่วยเหลือคนได้แล้วค่ะไม่อยากได้ยิน ข่าวว่ามีคนเสียชีวิตในคืนวันที่สิบเพราะเนื่องจากว่าไม่มีเหตุไม่มีศูนย์บัญชาการคือทุกคนต้องเข้าใจว่าในสถานการณ์ตอนนั้นทุกคนต่างช่วยอยากช่วยคนน่ะแต่ว่าหน่วยกู้ภัยอ่ะที่เขาเข้ามา คือเขาก็ไม่รู้พื้นที่ไง พอเขาเข้าไปช่วยปุ๊บเขาไม่รู้ว่าน้ำมันเชี่ยวตรงไหนหรือพื้นที่ตรงไหนมันเป็นช่องทางน้ำแบบเนี้ย มีหน่วยกู้ภัยที่กลายเป็นผู้ประสบภัยซะเองด้วยที่ออกมาจากพื้นที่ไม่ได้พอเข้าไปแล้วออกไม่ได้ ก็เรือล่มเองก็มี อย่างเงี้ยเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีศูนย์บัญชาการเกิดขึ้นต้องมานั่งวางแผนแล้วก็คุยกันก่อนนี่คือสิ่งที่หญิงเรียกร้องจากโพสต์ที่หญิงโพสต์แล้วก็หลายคนก็เอาไปโอ้ยเอาไปต่อว่าหญิงนานาเลยว่า เอ่อมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำมั่งหรือว่า ต่อว่าให้เจ้าหน้าที่ถ้าอ่านดูดีๆนะคะหญิงไม่ได้ต่อว่าเจ้าหน้าที่เลยน้ำท่วมแม่สายอ่วมนะพี่น้องติดอยู่ในอาคารเจ้าหน้าที่พร้อมช่วยแต่รอคำสั่งจากผู้บัญชาการจะสั่งการกี่โมงอันนี้คือหญิงเรียกร้องแทนพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ว่า อยากให้ผู้ว่าราชการตั้งศูนย์บัญชาการได้แล้วและสั่งการได้แล้วอันนี้คือความตั้งใจหญิงเพราะอยากจะช่วยคนได้ตั้งแต่คืนวันที่สิบแล้วแม่สายเนี่ยไม่ได้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติอย่างนี้เป็นครั้งแรกนะเคยเกิดมาแล้วตอนนั้นที่กู้ชีวิตสิบสามหมูป่า เราจะสังเกตว่าพอมีการมอนิเตอร์โดยมีศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตอนนั้นน่ะ ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะเป็นท่านผู้ว่านรงศักดิ์อะค่ะ ท่านบริหารจัดการและมอนิเตอร์ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งหน่วยซิลต้องมาตอนไหนหรือว่าสถานการณ์ถ้ำเอาเอาแผนผังของถ้ำมากางดูว่าถ้ำตรงไหนมีความเสี่ยงสูงมีน้ำขึ้นสูงประเมินน้ำจากฝนอะไรต่างๆแล้วก็วิเคราะห์ไปจนถึงว่าตอนนี้คาดการณ์ว่าสิบสามหมูป่าจะอยู่ตรงไหนของถ้ำคือในสถานการณ์ตอนนี้นะคะที่ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยหญิงเข้าไปไปรับฟังดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นมันมีช่องว่างในการจัดการอะไรบ้างซึ่งเอาจริงๆอ่ะอำนาจและหน้าที่หญิงหญิงไม่ได้มีอำนาจในการสั่งการหรือไม่ได้มีอำนาจในการตั้งศูนย์บัญชาการด้วยตัวเองนะคะเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็คือระบุไว้ชัดเจนว่าผู้ว่าราชการจะต้องเป็นคนสั่งการแล้วก็เป็นผู้ผู้นำเป็นผู้บัญชาการนะคะ ทีนี้เนี่ยบทบาทของหญิงเนี่ยที่ที่เข้าไปเนี่ยก็คือว่าเราไปช่วยหนุนเสริม อันนี้เป็นช่วยหนุนเสริมว่ามันมีอะไรบ้างที่เราพอจะช่วยเหลือได้เอาในฐานะตัวแทนของของชาวบ้านก็ได้หรือในฐานะที่มันวิกฤตอ่ะเอาจริงๆถ้าตามบทบาทหน้าที่สสจริงๆอ่ะคือแน่นอนเราทำงานด้านนิติบัญญัติเราทำงานเรื่องการร่างกฎหมายแก้ไขกฎหมาย อ่าต่างๆแต่ว่าถ้าเราไม่รู้สถานการณ์การทำงานจริงอ่ะเราก็ไม่สามารถนำไปสู่การเขียนกฎหมายการแก้กฎหมายหรือการ ดูพรบอะไรต่างๆได้อันนี้อาจจะทำนอกเหนือหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่านะคะก็คือว่าพอเราเห็นถึงช่องว่างของการบริหารจัดการแล้วก็ เราคิดว่าเราช่วยอะไรได้อะณเวลานั้นนะคะอาจจะไม่ใช่บทบาทสสก็ได้ช่วยอะไรได้หญิงก็เลยจะช่วยเช่นช่วยในการสื่อสารเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าคนที่อยู่ในภัยพิบัติอะค่ะ เขาก็มีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศพอข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็เป็นห่วงญาติพี่น้องของเขานะ ช่วยรับเคสด้วยนะตอนนั้นเพราะยังไม่มีศูนย์บัญชาการค่ะแล้วหลายคนก็ก็ส่งเคสมาให้เราว่าตอนนี้ติดอยู่ตรงนี้มานานแล้วกี่ชั่วโมงกี่คนมีใครบ้างยังไงเรารับเคสปุ๊บเราส่งต่อเราส่งต่อให้กับกองอำนวยการในเวลานั้นนะคะซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเบอร์กลางคืออะไรมันมีเบอร์ที่คนเอาไปคอมเมนต์ไปแปะใต้คอมเมนต์อย่างเงี้ยเยอะมากเบอร์แต่ละเบอร์ติดต่อไม่ได้เลยและเบอร์หนึ่งเก้าเก้าของเทศบาลตำบลแม่สายที่เอาไว้รับรับเรื่องแจ้งเหตุเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้เหมือนสายไม่ว่างตลอดนะคะและก็ ลองให้ทีมงานลงโทรเลยเพราะว่าเราต้องรีเช็คดูว่าลองลองยกหูโทรดิว่าว่ามันติดต่อได้จริงหรือเปล่าเบอร์พวกนี้ก็ยกหูดูก็ติดต่อไม่ได้จริงทีนี้เราก็เลยปรึกษากับหัวหน้าอาสาของปภ.ค่ะถามว่าถ้าสถานการณ์อย่างเงี้ยเบอร์เบอร์ที่ที่สามารถที่จะให้ผู้ประสบภัยอ่ะเขาเขาโทรแจ้งได้เลยแล้วมันเป็นอะไรที่แบบมาตรฐานนะก็เลยให้เบอร์กลางนะเขาก็แนะนำบอกเอาเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งกับเบอร์หนึ่งหกหกเก้าอันนี้ชัวร์ที่สุดจนกว่าศูนย์บัญชาการจะจะตั้งศูนย์ชัดเจนแล้วก็จะบอกเบอร์ที่จะต้องโทรตรงกับศูนย์บัญชาการ ก็เลยโพสต์แจ้งกับผู้ประสบภัยว่าถ้าคือถ้าติดต่ออะไรไม่ได้เอาเบอร์สองเบอร์นี้เป็นหลักไว้ก่อนนะณวันนั้นน่ะพอหญิงได้โพสต์แล้วก็เรียกร้องให้มีการตั้ง war room เนาะหรือมีการสั่งการน่ะพอเช้าวันที่สิบเอ็ดหญิงเลยเข้าไปที่กองอำนวยการอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นยังไม่มีศูนย์บัญชาการนะคะ ทันทีที่หญิงเดินเข้าไปเนี่ยมี เจ้าหน้าที่มีน้องอาสาสมัครคนหนึ่งวิ่งเข้ามาแล้วมากระซิบกับเราบอกว่าพี่ตอนนี้ พบศพ ผู้เสียชีวิตลอยน้ำมาแล้วนะมันไม่ควรจะเกิดแบบนี้แต่หญิงไม่ได้ต่อว่าใครนะหญิงแค่รู้สึกว่าถ้ามันมีการจัดการที่เร็วกว่านี้มันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้หญิงแค่คิดแบบนี้พอเช้าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็มีการนัดประชุม ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ครั้งแรก จะเรียกว่าเป็นการนัดประชุมศูนย์บัญชาการหรือไม่หญิงก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าคนที่นั่งที่นั่งหัวโต๊ะในการนำประชุมในเวลานั้นน่ะก็คือยังไม่ใช่ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งมันเป็นการประชุมครั้งแรกที่มารับฟังข้อมูลในสถานที่เพราะว่าถ้าไม่รู้ว่าสถานที่มันเป็นยังไงพื้นที่มันเป็นยังไงใครมีหน่วยงานอะไรเข้ามาแล้วบ้างแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรแล้วบ้างคือเป็นการนัดแรกแบบนี้ แล้วก็มีการกระจายงานออกไปนะคะ ซึ่งหญิงถึงบอกว่าหญิงไม่แน่ใจว่าเนี่ยคือเป็นการตั้งศูนย์บัญชาการแล้วหรือยังซึ่งโดยปกติเราก็ต้องนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะและหญิงจะหญิงก็เสนอว่า สถานการณ์ณตอนนี้สิ่งที่วิกฤตสิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดก็คือว่าอยากจะให้ช่วยชีวิตของคนก่อน เราจะวางแผนยังไงก็ได้อาจจะมีการแบ่งโซนไหมที่ว่า แบ่งเป็นโซนโซนความเสี่ยงโซนนี้ให้หน่วยงานนี้เข้าโซนนี้ให้หน่วยงานนี้เข้าโซนนี้แบ่งโซนให้หน่วยงานนี้เข้าแล้วก็ประเมินสถานการณ์หน้างานอย่างนี้แต่ต้องมีศูนย์กลางของคนที่รวบรวมข้อมูลผู้ที่เขาแจ้งมาค่ะ เป็นว่าผู้ที่มีภัยพิบัติวิกฤตเป็นสีแดงแล้วก็รองลงมาเป็นสีเหลืองหรือ ไล่เรียงลงมาค่ะเพื่อว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะเข้าไปช่วยจุดไหนก่อนคนไหนก่อนแล้วขอมีเบอร์กลางหญิงเสนออย่างนี้เลยในที่ประชุมทุกคนที่เข้าประชุมทุกคนจะรู้ว่าหญิงพูดแบบนี้เราคาดหวังการการวางแผนว่ามันจะต้องมีแผนการยังไงแต่ปรากฏว่า ก่อนที่จะเข้าไปสู่การวางแผนประมาณการประชุมประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็มีการซูมวิดีโอคอลมาจากรัฐมนตรี นะคะ ท่านอนุทินนะคะ วิดีโอคอลมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ทีมที่นั่งประชุมอยู่โดยมีปภ.แต่ละจังหวัดเข้ามาร่วมในซูมด้วยซึ่งกว่าจะถึงวาระของจังหวัดเชียงรายใช้เวลานานมากก็นอกจากพื้นที่แม่สายที่น้ำท่วมวิกฤตแล้วเนี่ยอำเภอแม่ฟ้าหลวงเนี่ย ก็วิกฤตอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะว่าเป็น เป็น เป็น เป็นภูเขานะคะ เป็นพื้นที่สูง ก็คือพอฝนตกหนักเนี่ย พายุเข้าครั้งนี้ก็หนักเหมือนกันนะคะ ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะ ชาวบ้านบอกให้หญิงฟัง แล้วหญิงก็ไปดู ถ้าทุกคนติดตามในเพจของหญิงนะ ที่หญิงไปดูในพื้นที่น่ะ สะพานขาดนะ บางพื้นที่อ่ะ พอ พอมันดิน ดินสไลด์ใช่ไหม บ้านมันพังอ่ะ มันทับคนอ่ะ มีผู้เสียชีวิตด้วย แล้วก็ยังไม่พบศพอีกนะคะ อันนี้ก็คืออาจจะไม่ค่อยได้เป็นข่าว แต่ว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงในพื้นที่อำเภอแม่ฟ้าหลวง หญิงก็เลยต้องเที่ยวไปเที่ยวมาทั้งสองพื้นที่นี้ทั้งอำเภอแม่สาย แล้วก็อำเภอแม่ฟ้าหลวง ซึ่งระยะทางก็ห่างไกลกันเหมือนกันนะคะ คือต้องประเมินสภาพอากาศก่อนและเช็คว่าเส้นทางตรงไหนดินสไลด์หรือเปล่า เพราะถ้าดินสไลด์ทับถนนปุ๊บเราเข้าไม่ได้ ซึ่งเท่าที่หญิงไปในแต่ละพื้นที่น่ะ แล้วไปเข้าไปไม่ถึงจริงๆ แล้วก็เราก็ต้องหาวิธีการแก้ไขช่วยเหลือประทังชีวิตพี่น้องที่ไม่มีน้ำดื่ม ทำยังไงหญิงก็เลยที่ที่ที่ระดมจากผู้ใหญ่ใจดีเอาท่อไปมอบเพื่อเขาจะได้ต่อต่อท่อน้ำประปาภูเขาอะค่ะที่มันขาดเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดื่มได้หน่วยงานที่อยากจะขอบคุณนะซึ่งจริงเราทำงานร่วมกันตลอด เรามีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรอัปเดตสถานการณ์กันตลอดนะคะซึ่งน่ารักมากๆนะคะก็คือพี่เหล่าทหารนะคะกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศช่วยสนับสนุนนะคะทั้งอุปกรณ์เรือนะเฮลิคอปเตอร์นะคะปภนะคะที่สำคัญเลยปภนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ที่อำเภอแม่สายนะคะทุกคนเหนื่อยกันทุกวันทุกคืนนะคะ ในอำเภอนะคะนายกเทศมนตรีในแต่ละเขตพื้นที่แม่สายแม่สายมิตรภาพนะคะแล้วก็อบตต่างๆพื้นที่ต่างๆยังอาจจะพูดไม่ทั้งหมดนะคะแต่ว่าทุกหน่วยงานเหล่านี้ทั้งหน่วยกู้ภัย มูลนิธิต่างๆที่เอาของมาสมทบมาบริจาคนะคะความเสียหายพื้นที่เนี้ยมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครัวเรือนนะคะ
หญิงจะขอ ให้ความมั่นใจกับทุกๆท่านและทุกคะแนนเสียงที่เลือกหญิงมานะคะว่าหญิงยังคงยืนหยัดในอุดมการณ์ทำงานเพื่อประชาชนในฐานะเป็นสสของพรรคประชาชนนะคะทำงานทั้งพื้นที่และทำงานในสภาก็อยากจะให้ทุกคนมั่นใจว่าหญิงยังคงเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนในทุกสถานการณ์นะคะแล้วก็ ฝากติดตามการทำงานของหญิงในเพจของสสหญิงจุฬาลักษณ์ ขันสุธรรมในทุกๆเรื่องและทุกๆมิติต่อจากนี้ด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ